ดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็จะมารีวิวไม้กระทานะคะนี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม้กระทาธรรมดานะคะจะเป็นไม้กระทาอยู่นะคะ เดี๋ยวขอวางก่อนนะคะไม่จะเห็นว่าแค่แบบนี้ได้ไหมคะ นี่นะคะ ก็จะมามีครีมนะคะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราเคยรีวิวแคปเซีย คือกระไกนี้แล้วตาบีนะคะ ก็จะมารีวิวของใหม่ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูสิ นี่นะคะก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะนี่ค่ะ ของจริงนะคะเอ้าหย่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บแบบนี้นะคะเมื่อกี้มันหย่อนค่ะ ขออนุญาตเก็บ นี่นะคะ ขอเอาไปเก็บที่ก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะมีแปรงสีฟันสองกันนะคะ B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  สี่นะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งจะอยู่ข้างล่างกับอยู่ข้างบน อันนี้นะคะก็เลยเลยรีวิวเป็นอันแรกค่ะนะคะรูปหนึ่งจะไม่เหมือนกันเป็นรูปนี้เป็นราพันเซลรูปนี้เป็นบาร์บี้นะคะบาร์บี้แบบผมน่ารักมากค่ะ ก็จะมีเขาก็จะมีอ่านว่าคอเกตนะคะ นี่คือเข็มเย็บเป็น แบบเหมือนเป็นเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกระปุกกันกระปุกนี้ดูเอาไว้เก็บเงินนะคะเยอะมากเลยค่ะ
เพิ่งอาบน้ำสิครับลูกอาบน้ำพะลูก
ยังจะรีวิวของเล่น
อาบน้ำเสร็จก็ค่อยรีวิวไป
ไม่จะรีวิวเลยนี่คือปากกานะคะจำได้ไหมคะปากกาจะใช้ ฟันกัดก็ได้นะคะกัดเอาขึ้น กัดเอาขึ้นแบบนี้ค่ะ ดีนะคะ นะคะคือปากกาเขียนตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะคะเดี๋ยวหนูจะเขียนให้ดูตึ๊ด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 นะคะเขียน นะคะ นี่นะคะก็จะ มีนาฬิกานะคะนะคะนาฬิกานี้นะคะใส่ใส่ไปไหนก็ได้นะคะมันจะมีเวลาตรงกับ เราที่จะ ไป กี่โมงค่ะ เราที่จะกลับกี่โมงเราต้องมีตรงเวลาค่ะ นี่นะคะเก็บที่เดิมนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋านี่นะคะกระเป๋ากระเป๋าของหนูนะคะหนูใช้สตังค์ได้ค่ะสตังค์สมมติหนูเอา แค่
โอ้
หนูอยากเอาแค่นี้นะคะ ก็ปิดกระปุกนะคะ แล้วหนูก็จะเอาใส่ กระเป๋านะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็
อืม
แล้วก็สะพายนะคะก็หิ้วไปถึงแบบนี้นะคะยัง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 แล้วก็หิ้วไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะไม่หายไปไหนนะคะ มันก็แค่อยู่ในกระเป๋า ในกระเป๋าจะมีชาติด นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยบายบายที่อย่างเดี๋ยวก็จะไปรีวิวของขบวนอย่าเพิ่งบายบาย ต้องไปรีวิวของขบวนต่อ เราจะมา อีกนะคะ นี่นะคะคือกางเกงนางเงือกนะคะจะใส่บนหัวก็ได้นะคะจะใส่จะใส่บนนี้ก็ได้ค่ะจะใส่หัวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ดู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 
ไหนเต้นแบ็คพิงค์ให้ดูหน่อยดิ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเจอกันให้ดูนะคะ ขอเอากระเป๋านะคะเดี๋ยวมาทิ้งไว้ค่ะ Let's go เออดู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 เย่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 ดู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 อยากแบบพอดีอยากแบบเธอ ดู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 
ได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไม่รู้ว่าเขาร้องยังไง
เหรอโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ นี่นะคะเดี๋ยวหนูก็จะ